การเล็งเป้าหมายที่ทะลุขีดจำกัด สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Ignite Station รายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เพื่อจุดประกายและให้วิตามินทางความคิดกับผู้นำ สำหรับตอนที่ 7 นำเสนอตอน Moonshot ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำเหมือนเดิม แต่คาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง หากคุณเป็นผู้นำที่ต้องการเปลี่ยนแปลง และยกระดับมาตรฐานของทีมงานแบบก้าวกระโดด ขอให้ลองฟังเรื่องราวนี้ดูนะคะ ท่ามกลางความเงียบยามค่ำคืน ทั้งหมู่บ้านต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงตะโกนเตือนภัย มังกรบุกอีกแล้ว พร้อมกับที่มีเสียงระเบิดและเปลวไฟที่ลุกท่วมกระท่อมหลายหลัง เหล่านักรบไวกิ้งคว้าอาวุธและวิ่งออกไปต่อสู้กับมังกรฝูงใหญ่ที่มีหลากหลายพันธุ์ แต่ละตัวล้วนมีความร้ายกาจแตกต่างกัน ทั้งพญาเพลิงพิฆาต มังกรสองหัว มังกรปล่อยน้ำกรด มังกรปล่อยคลื่นเสียง มังกรที่มีปีกแหลมคมเหมือนใบมีด หากไม่ใช่นักรบไวกิ้งแล้ว คงสู้กับมังกรเหล่านี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ที่คนหมู่บ้านนี้เกลียดมังกรมาก ก็เพราะพวกมันมักจะมาโจมตีหมู่บ้านตอนกลางคืน เพื่อปล้นเสบียงและจับสัตว์เลี้ยงไป ทุกครั้งจะมีความสูญเสียทั้งฝั่งมังกรและนักรบไวกิ้ง และศึกนี้ก็ยืดเยื้อมาถึง7ชั่วอายุคนแล้ว หนุ่มน้อย Hick up วิ่งออกจากกระท่อม เพราะเขายังเป็นเพียงหนุ่มน้อย จึงยังไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมต่อสู้ เป้าหมายของ Hick up ในคืนนี้จึงเป็นกระท่อมของกอบเบอร์ ช่างเหล็กประจำหมู่บ้าน ใช่แล้ว เขาทำงานเป็นผู้ช่วยของกอบเบอร์มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งหน้าที่หลักอย่างหนึ่งของกอบเบอร์ก็คือ การทำอาวุธไว้สู้กับมังกร ทั้งดาบ ค้อน ขวาน โล่ และในค่ำคืนเช่นนี้ กระท่อมของกอบเบอร์จึงกลายเป็นศูนย์กลางแจกจ่ายอาวุธให้กับเหล่านักรบ Hick up วิ่งผ่านการต่อสู้ระหว่างนักรบและเหล่ามังกรที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด พลางคิดถึงความฝันของเขา ซึ่งก็เหมือนกับหนุ่มทุกคนในหมู่บ้านนี้ คือการได้เป็นนักฆ่ามังกร และฆ่ามังกรเจ๋งๆให้ได้สักตัว เพื่อจะได้กลายเป็นขวัญใจของสาวๆ ในบรรดามังกรทั้งหมด เพลิงนิลเป็นพันธุ์ที่ร้ายกาจที่สุด ไม่เคยมีใครฆ่าเพลิงนิลได้ เพราะมันบินเร็วมากราวสายฟ้าแลบ และปล่อยลูกไฟออกมาเหมือนระเบิด ทุกครั้งที่เพลิงนิลโจมตี มันไม่เคยพลาดเป้า ด้วยความร้ายกาจของเพลิงนิลนี้เอง จึงทำให้มันสร้างความเสียหายให้หมู่บ้าน จนกลายเป็นมังกรที่นักรบทุกคนต้องการล่ามากที่สุด รวมทั้ง Hick up ด้วย แต่ Hick up ก็รู้ตัวดีว่า หากประเมินจากรูปร่างและพละกำลังแล้ว ถ้าต้องใช้อาวุธเหล่านี้ เขาไม่มีทางฆ่าเพลิงนิลได้อย่างแน่นอน เพราะอาวุธแต่ละชิ้นนั้นทั้งใหญ่และหนักเกินไปสำหรับเขา Hick up จึงหันมาเอาดีทางด้านงานประดิษฐ์แทน โดยเขามักจะประดิษฐ์อาวุธแปลกๆ ที่เป็นเครื่องทุ่นแรง อาวุธของเขาไม่ต้องใช้แรงเยอะเหมือนการใช้ดาบ ค้อนและขวาน แต่คนทั้งหมู่บ้านก็ไม่มีใครยอมรับเลยว่ามันจะ work ท่ามกลางความวุ่นวายโกลาหลของการต่อสู้ Hick up ได้นำอาวุธล่าสุดที่เขาประดิษฐ์ขึ้น ออกมาคอยเจ้าเพลิงนิล ที่มักจะบินอยู่บนท้องฟ้าสูง เวลาที่เพลิงนิลโจมตี มันจะพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เพื่อปล่อยกระสุนเพลิง ก่อนจะบินกลับขึ้นไป และอาศัยความมืดของท้องฟ้ายามค่ำคืนในการพรางตัว นั่นทำให้แม้แต่นักรบไวกิ้งที่เก่งที่สุด ก็ยังไม่สามารถจัดการเพลิงนิลได้ด้วยการใช้ดาบและขวาน เพราะอาวุธเหล่านี้ต้องอาศัยการต่อสู้แบบประชิดตัวเท่านั้น อาวุธที่ Hick up ประดิษฐ์ขึ้นนั้น จึงเน้นให้สามารถยิงได้ไกล และสามารถเล็งเป้าได้อย่างแม่นยำ เพื่อไว้ใช้ยิงเจ้าเพลิงนิล ขณะที่มันทะยานอยู่บนท้องฟ้า หนุ่มน้อยเฝ้าคอยอย่างใจเย็น เมื่อเพลิงนิลโจมตีและบินขึ้นสูง เขาอาศัยแสงจากระเบิดเพลิงที่สว่างขึ้นชั่วแวบเดียวในการเล็งเป้า ก่อนจะยิงออกไป และมองเห็นอาวุธเข้าเป้าอย่างแม่นยำ เจ้าเพลิงนิลโดนยิง และร่วงลงไปในหุบเขาห่างไกล Hick up ตัดสินใจออกเดินทางตามหามังกรเพลิงนิล โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอเขาอยู่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งตัวเขาและคนทั้งหมู่บ้าน เมื่อ Hick up ได้พบกับเจ้าเพลิงนิล และตัดสินใจปล่อยมันเป็นอิสระ รวมทั้งให้อาหารและช่วยเหลือจนมันบินได้อีกครั้ง เขาก็ได้เรียนรู้พฤติกรรมของมังกรที่แตกต่างจากสิ่งที่ตำราบอกไว้หลายอย่าง เขาพบว่าพวกมังกรมาที่หมู่บ้าน เพราะพวกมันแค่ต้องการอาหาร พวกมันดุร้ายเพราะมันรู้สึกว่ามีอันตราย แต่ธรรมชาติของมังกรนั้นเป็นมิตร เมื่อเราทำให้มันเชื่อใจ ที่สำคัญ มังกรเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก และเราสามารถฝึกฝนพวกมัน จนเป็นทั้งเพื่อน ยานพาหนะ และอาวุธที่ร้ายกาจได้ และนั่นก็คือ เรื่องราวจากหนังการ์ตูนเรื่อง How to Train Your Dragon จากความเข้าใจผิดๆ และการมองในแง่ร้ายที่ส่งต่อกันมาเรื่อยๆ จากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ภารกิจหลักของทั้งหมู่บ้าน คือการรบกับมังกร ความเชื่อหลักของคนหมู่บ้านนี้ก็คือ คนกับมังกรนั้นอยู่ร่วมกันไม่ได้อย่างแน่นอน ยิ่งเนิ่นนานไป ความโกรธแค้นก็ยิ่งฝังรากลึก จนไม่มีใครคิดจะลองแนวทางอื่น นอกจากการสู้รบ วิถีชีวิตของคนทั้งหมู่บ้านจึงมีแต่การเตรียมตัวสู้กับมังกร ตั้งแต่การฝึกอันแสนโหด และการเตรียมร่างกายให้มีพละกำลัง เพื่อใช้อาวุธที่ทั้งหนัก และต้องอาศัยแรงในการต่อสู้แบบประชิดตัว จนกระทั่ง Hiccup ได้สร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนทั้งหมู่บ้าน โดยจุดเปลี่ยนสำคัญ เริ่มต้นจากการใช้อาวุธที่แตกต่างออกไป จึงทำให้เขาสามารถยิงโดนเจ้าเพลิงนิลได้ สิ่งที่ Hiccup ทำนี้ คือสิ่งที่เรียกว่า Moonshot ซึ่งหมายถึงการเล็งเป้าหมายที่ทะลุขีดจำกัดเดิมๆ ซึ่งจะนำไปสู่การใช้ทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ด้วยแนวคิดใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น คุณผู้ฟังว่า Hiccup มีอะไรที่แตกต่างจากคนในหมู่บ้าน สิ่งที่ทำให้เขาสามารถเอาชนะมังกรที่คนทั้งหมู่บ้านเห็นว่าร้ายกาจที่สุดได้คืออะไร และที่จริงแล้ว เขาชนะเจ้าเพลิงนิลกี่ครั้ง เป็นชัยชนะทางร่างกาย หรือชัยชนะทางจิตใจมากกว่ากัน ในฐานะผู้นำ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คืออะไร อะไรคือมังกรในชีวิตจริงของคุณ แล้วคุณจะเอาชนะมังกรในชีวิตจริงของคุณได้อย่างไร สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้ว ผู้ที่สนใจอยากได้ภาพประกอบจากเนื้อหาตอนนี้ ติดตามได้ที่ Facebook Page Ignite Station by Coach เก๋ พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงเช้า สวัสดีค่ะ